นี่วันนี้ผมพามาอยู่ที่ ร้านพี่ยันนะครับผลไม้หน้าตลาดครับ ขายตั้งแต่ น่าจะตีห้าเลยมั้งมาตั้งแต่ตีห้าเลยเปล่าพี่ ตีห้านะครับพี่ก็จะมีผลไม้หลากหลายนะครับตามฤดูกาล วันนี้ เอ่อรอบนี้มี มีทับทิมนะครับ โอ้เนื้อสวยมาก สี่ลูกหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ อันนี้สี่ลูกหนึ่งร้อย อันนี้สามลูกร้อยเพราะมันเป็นลูกใหญ่เอาพี่มันต่างกันยังไงเหรอครับอันนี้มันลูกใหญ่กว่ากันใช่ไหมครับ อันนี้จะลูกใหญ่ นี่อันนี้ลูกใหญ่
ให้ดูสีเนื้อ
นี่นี่สีโอ้โหน่าทานมากครับดูสิครับ หวานกรอบ
หวานทุกลูกอ่ะแดงทุกลูกเลย
หวานทุกลูกพี่เขาจะเป็นคนคัด คัดเกรดผลไม้มาเลยนะครับดูนะ
แดงทุกลูกไม่ต้องห่วง
แดงทุกลูก แดงทุกลูก นี่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นสี่ลูกร้อยครับมันจะเป็นลูกเล็กกว่ากัน ลูกเล็ก ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก
ส้มก็สี่สิบบาทเองนะส้มอ่ะ
ครับ นี่เขาพี่ก็จะคัดเกรดมาเลย อืม แอปเปิลก็ลูกใหญ่ครับยี่สิบห้าบาท หน้าตลาดแล้วนี่ครับนี่เดินเข้ามาเจอร้านพี่เขาเลยขายทุกวันครับ ตั้งแต่ตีห้านู่นแหละยันทุ่มหนึ่งครับ ก็จะมีแก้วมังกร แก้วมังกร แก้วมังกรนี้ อ๋ออันนี้คือ อันนี้ผัวรจนา <laughs> ผัวรจนาไม่มีนะ
ไม่มีแล้ววันนี้
เงาะ เงาะไม่มีนะครับผัวรจนา และอันนี้ขายยังไงครับพี่
โลสี่ห้า
โลละสี่สิบห้านะครับ ไม่แพงนะครับโลละสี่สิบห้าคือใหม่ของพี่เขา คัดมาเลยใหม่ๆ ทุกวัน <laughs> ผัวรจนาไม่มีนะครับเปลี่ยน
ส้มโลสี่สิบบาท
เนี่ยส้มโลละสี่สิบบาทถูกมากนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลย ตามใจลูกค้า พี่เขาจะมาเช้ามาก น่าจะมาเปิดตลาดเลยเลยครับคนแรก นี่โลละสี่สิบบาท พี่เขาเป็นเขาเรียกส้มอะไรเนี่ยส้ม
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งนะครับเป็นส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับโลละสี่สิบบาทครับ อยู่ที่ตลาดนัดครบวงจรแล้วเนี่ยซอยแรกเลยครับนี่เดินเข้ามาเนี่ย เดินเข้ามาเลยครับจะเจอร้านพี่เขาเป็นร้านแรกเลยนะครับที่มาเปิดตลาด ดูครับสวยๆ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยใช่ไหมครับพี่
เงียบหน่อย
เงียบมากครับ
แต่ทับทิมมาขายดีสุดแล้วนะ
เออช่วงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้จะเป็น
เนื้อมันแดงมันหวาน
เออทับทิมพี่ก็บอกว่าช่วงนี้ทับทิมจะขายดีสุดเพราะว่ามันแดงมันหวาน
เนื้ออยู่ข้างล่าง
นี่เนื้อครับ โหขนาดผึ้งยังมายังมานี่เลยครับมันหวานมากดูผึ้งครับ เนี่ยผึ้งยังมาเกาะกินน้ำหวานเลยนะครับ
แดงทุกลูกเลยนะ
รับประกันเลยครับแดงทุกลูกแดงทุกลูก คือผลไม้พี่ยันนี่เป็นผลไม้ที่ แบบพี่เขาคัดมาเป็นเกรดดีเลย เอ เลยครับเกรดเกรดพรีเมียมเลย ชั้นดีหมดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับหน้าทุเรียนก็กองเต็มเลยทางข้างหน้าเนี่ย ทับทิมกรอบ
จ้าอะไรดีครับคุณพี่สี่ลูกร้อยพี่หวานเจี๊ยบเลยนี่เนื้ออย่างนี้เลยนะ
อืม นี่หวาน นี่เนื้อเนี่ย
ทุกลูกรับประกัน อันนี้สามลูกร้อยลูกใหญ่
ลูกใหญ่สามลูกร้อยครับ เราเลือกได้เลย
ลูกเล็กก็หวาน หวานเหมือนกันเลยมันแค่ใช้เล็กกว่าแค่นั้นเอง นี่เนื้ออย่างนี้เลยนะ
ลูกค้าก็มา มาเช้าได้เช้า
กล่องหนึ่งแล้วแต่สิบแปดยี่สิบยี่สิบห้ามันหลายราคานะ
นี่ครับ
ใช่ใช่
แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านพี่ยันผลไม้นะครับตามฤดูกาลนะครับ นี่ครับพี่เขาก็จะอยู่ทุกทุกวัน หน้าตลาดเอ่อกลายเป็นแบบเฝ้าตลาดไปก่อนเพื่อนครับ มาขายก่อนเพื่อนตีห้าเลยครับ เพราะว่า เช้าเช้าก็มี วันนี้จะไม่มีพระนะครับ พระทุกวันจะมีพระมาบิณฑบาต นู่น นี่ครับอันนี้หน้าตลาดเรา นี่ครับ ตลาดยามเช้า ฝากร้านพี่ยันผลไม้ด้วยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับ รังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับปากทางเข้าวัดจันทร์สุขนะครับ แวะมาได้เลยนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันตั้งแต่ตีห้านะครับ ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ราคา ไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ เกรดดีครับ พรีเมียม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้า ด้วยนะครับสวัสดีครับ